ไปเที่ยวฟูจินะครับ เราจะ road trip พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวรอบๆ Five Lake นะครับ
ตรงนี้นะครับ ToyotaRentACar นะครับตรงนี้เป็นที่รับรถนะครับ อันนี้เราเช่าเป็น Alphard นะครับผมก็จะเป็น 2 ที่นั่ง 3 ที่นั่ง 2 ที่นั่งนะครับ สำหรับรถเช่านะครับ เราเช่ากับ ToyotaRentACar โดยตรงเลยนะครับ ตอนนี้จอดรถเรียบร้อยอยู่ที่โกเทมบะนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังลงไปเดินเล่นที่ Outlet กัน หลักๆที่นี่จะมี 3 โซนนะครับ เป็น East Side West Side แล้วก็เป็น Hill Side นะครับนี่ เสื้อเคนโซ สวยดีนะครับ นี่อยู่ในแก๊ปนะครับ มาลองกางเกงยีนนี่ฟูจินะครับผมจริงๆ ใหญ่มากที่พักแรกของเราคืนนี้อยู่ริมทะเลสาบยามานากาโกะนะครับ บ้านก็จะแบบดู cozy หน่อยเนาะอันนี้โซนแรก อันนี้เป็นรถที่เขาตั้งโชว์ไว้ด้วยนะ ตอนนี้เหมือนอู่เขาเลย นี่เป็นห้องนอนห้องแรกเนาะ สว่างสว่าง cozy หน่อยนะฮะ รีวิวดีอยู่นะครับผมให้9.4 เนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นโฮโตะ noodle restaurant นะครับ รีวิวดีอยู่ อันนี้ก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับ ก็จะเป็นร้านนั่งกินแบบญี่ปุ่นเลยนะครับ อันนี้ครับก๋วยเตี๋ยวที่บอกเป็นเส้นใหญ่ประมาณนี้ปลาไหลนี่ย่างมาหอมด้วย เพิ่งกลับมาถึงบ้านแต่ความพีคคือทุกคนเห็นกวางไหม
สวัสดีครับ เราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผมเหมือนเดิม ก็ตอนนี้รอ flight อยู่นะครับ ผมก็นั่งรอที่เลาส์ก็เลยอาจจะเสียงดังมากไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามีทริปไปโตเกียวกันครับ แล้วก็ไปเที่ยวฟูจินะครับ เราจะ road trip พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวรอบๆ Five Lake นะครับหรือ 5 ทะเลสาบรอบฟูจินะครับ ซึ่งก็จะเป็นทะเลสาบรอบๆฟูจิที่เกิดจากการปะทะของปะทุ <laughs> ของภูเขาไฟฟูจินะครับ ก็จะประกอบไปด้วย LakeYamanaka โกะนะครับผมคาวากุจิโกะที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะดังสุดเลย แล้วก็ไซโกะโชจิโกะแล้วก็โมโตสุครับผมจะมี 5 lake แล้วก็จะมี lake ข้างๆอีก lake หนึ่งนะครับผมชื่อ Lake ทานุกิเราก็จะไปแวะด้วยนะครับ ก็จะวนรอบฟูจิเลย แล้วก็ไปจบที่เมืองฟูจิโนมิยะครับ แล้วก็จะนั่งชินคันเซ็นจากฟูจิโนมิยะเนี่ยวิ่งตรงเข้าไปโตเกียวนะครับผมก็ไปเที่ยวกันต่อที่โตเกียวครับ
ลองมาดูแผนคร่าวๆกันนะครับ นี่เราจะไป first stop กันที่โกเทมบะนะครับ เป็นที่แรกนะครับ จากนั้นคืนแรกเราจะวิ่งมาพักที่ยามานากาโกะนะครับผมเป็นที่แรกนะครับ ทะเลสาบแรกเลย คืนที่ 2 เราจะไปกันที่คาวากุจิโกะนะครับผมตรงนี้หลังจากคืนที่ 2 เราจะวิ่งยาวเลยนะครับผมไปที่ ไซโกะนะครับผมแล้วก็โชจิโกะนะครับตรงนี้อันเล็กๆ แล้วก็ผ่านโมโตสุนะครับ แล้วก็จะครบ5 lake แล้วนะครับผมแล้วก็จะไปจบที่ Lake ทานุกินะครับเป็นอันสุดท้าย แล้วก็จะมาพักกันที่เมืองฟูจิโนมิยะนะครับตรงนี้นี่ครับถ้าดูคลิปก่อนๆเนี่ยจริงๆเราเคยมาแล้วรอบหนึ่งนะครับผมก็ยังไงกลับไปดู vlog เก่าเดิมๆได้เหมือนกันนะครับแต่คราวนี้เราจะมา road trip กันครับ มาดูผู้ร่วมทริปเรานะครับ คุณแม่ คุณน้อง คุณพ่อ
ป๊าป๊าบ๊ายบายดิเดี๋ยวเพื่อนป๊าป๊ามาดูนะ
ที่อาคาร Satellite นี่เพิ่งมาครั้งแรก ตอนแรกคิดว่ามันจะเงียบๆนะ แต่ว่าจริงๆก็มีแบบมีร้านอาหารหลายร้านเหมือนกันที่เห็นก็มี Burger King มี McDonald's มี Coffee Club แล้วก็แบบพวก King Power Duty Free ก็แบบมีเปิดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็มีขายของหลายอย่างมีช็อปแบรนด์ด้วย ยังไงก็ลองเช็คดูนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านศุลกากรรับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังไปเคซิสกายไลเนอร์กันครับ ซื้อตั๋วจากกรุ๊ปมาแล้วเรียบร้อยก็เดี๋ยวเอาไปแลกตั๋วแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าโตเกียวไปอุเอโนะกันครับ ก็เดี๋ยวมีรับรถนะครับที่เช่าไว้ที่โตโยต้าอุเอโนะเลย 10 โมงครึ่งครับผม แล้วก็เดี๋ยวต้องมีแวะไปซื้อตั๋วชินคันเซ็นก่อนที่เราจะใช้กลับจากฟูจิโนมิยะในวันจันทร์ครับ ถ้าเราซื้อตั๋วล่วงหน้ามานะครับ มี QR ก็ต้องมาแลกที่ Information Center ของ KCE ตรงนี้นะครับผม ไม่ใช่ตรงทางเข้านะครับ นี่ก็จะเป็น QR นะครับผมที่เป็น voucher นะครับ อันนี้พอแลกมาแล้วจะมีตั๋ว 2 ชุดนะครับ เขาจะออกตั๋วชุดแรกที่แบบว่าเดี๋ยวเราเอาไปขึ้นเลยนะครับว่ารอบไหนนะครับ แล้วก็ตั๋วอีกชุดหนึ่งต้องเก็บไว้เป็น Open Ticket ต้องเอาไปแลกที่สถานีอุเอโนะตอนขากลับอีกทีหนึ่งนะครับ อยู่บนเคซิสกายไลเนอร์นะครับ ตอนออกตั๋วมามันก็จะบอก car ว่าอยู่ car number อะไร แล้วก็เลขที่นั่งอะไรนะครับ อันนี้ก็ต้องนั่งให้ตรงนะครับ แล้วก็จะมีที่ให้เก็บสัมภาระตรงประตูทางเข้าโบกี้ก่อน ก็เอาไปเก็บก่อนแล้วก็เดินเข้ามานั่งได้เลยครับ พร้อมเที่ยวไหมครับ พร้อมแล้วใส่แว่นบังความเหนื่อยล้า คุณพ่อล่ะครับ <laughs> ขอยังไม่ตอบ <laughs> ตอนนี้อยู่ที่อุเอโนะกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วชินคันเซ็นก่อน แล้วก็ระหว่างนี้เดี๋ยวน้องกำลังไปรับรถที่โตโยต้าอยู่ เดี๋ยวซื้อตั๋วเสร็จก็เดี๋ยวเดินไปเจอกันครับ ตอนนี้ก็อากาศประมาณ 8-9 องศาได้นะครับ แล้วก็ฟ้าใสมาก ก็ถือว่ากำลังดีเลย ตอนนี้เราอยู่ในสถานีอุเอโนะนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่ JR East Service Center นะครับ ไปซื้อตั๋ว ก็ตามป้ายชินคันเซ็นไปได้เลยนะครับ เขียวๆเนี่ย เขียนว่าชินคันเซ็น นี่นะครับ ตรงไปเลย อันนี้เจอพนักงานพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะครับ บริการดีมาก ก็บอกเขาว่าอยากที่เราดูไว้นะครับ มาจากสถานีอะไรยังไงนะครับผมเขาก็ช่วยดูแล้วก็ออกใบนี้มาให้ก่อน แล้วเดี๋ยวเอาไปที่เคาน์เตอร์ต่อครับ อันนี้ที่รีบมาซื้อตั๋วก่อน เพราะว่าถ้าสมมติว่าเดี๋ยวนี้เราจะนั่งชินคันเซ็นแล้วเรามีกระเป๋าด้วยอะเราต้องจองที่นั่งที่มีกระเป๋าวางได้ข้างหลังด้วยอย่างเงี้ยครับผมก็เลยตั้งใจมาจองก่อนกลัวมันหมดกลัวมันเต็มอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวคันที่เราอยากขึ้นมันไปไม่ได้ก็เลยแบบมาจองก่อนดีกว่ายังไงถ้าสมมติว่ามีใครมีแฟนนั่งชินคันเซ็นอย่าลืมเช็คนะครับว่ามีกระเป๋าหรือเปล่าแล้วก็มาจองล่วงหน้าไว้ก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้ตั๋วมาแล้วก็คนละ 2,640 เยนนะครับก็ราคานี้ก็ตั้งแต่ชินฟูจินะครับมาเปลี่ยนที่โตเกียวสเตชันแล้วก็มาอุเอโนะนะครับผมกลับมาที่โตเกียวลงอุเอโนะเนี่ยก็ราคานี้ก็รวมหมดเรียบร้อยให้แล้วนะครับตรงนี้นะครับ ToyotaRentACar นะครับตรงนี้เป็นที่รับรถนะครับ นี่เรามีคนมาช่วยรับรถก่อนแล้ว อันนี้เราเช่าเป็น Alphard นะครับผมก็จะเป็น2ที่นั่ง3ที่นั่ง2ที่นั่งนะครับเป็น8 seat เรามา6คนกระเป๋าใหญ่ทุกคนเลยก็เดี๋ยวพับขึ้นอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวลองดูว่าจัดกันยังไงได้บ้างแต่ก่อนหน้านี้เช็คไว้แล้วก็น่าจะได้อยู่ฮะ
นี่ทุกครั้งเราควรจะถ่ายรูปรอบคันไว้ด้วยนะคะ ต่อให้เช็ครถแล้ว
ตอนนี้เราอยู่บนรถเรียบร้อยนะครับก็กำลังไปโกเทมบะกันจะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงครับนี่ตอนนี้ก็ครบแก๊งแล้ว นี่โชเฟอร์ของเรานะฮะ
Turn slightly right.
นี่ ข้างหลังด้วย <laughs> มีข้างหลังสุดนั่นใครครับ <laughs> เราพับเบาะลงอันนึงก็เลยนั่งข้างหลังได้คนหนึ่งพอดีนะมา6คน
วันนี้ฉลองวันพ่อพอดีเลยค่ะ
นี่
คุณพ่อสปอนเซอร์ค่ะ
คุณพ่อสปอนเซอร์ด้วย
ค่ะ คุณพ่อใจดีนะคะ
สำหรับรถเช่านะครับเราเช่ากับ ToyotaRentACar โดยตรงเลยนะครับจองผ่านเว็บมาเลยก็เป็นแค่การจองนะครับยังไม่ได้จ่ายเงินอะไรก็มาจ่ายเงินที่หน้างานก็อันนี้จองได้เป็น Alphard Hybrid นะครับ8ที่นั่งเรามา6คนกระเป๋า6ใบบวกใบเล็กอีกประมาณ2ใบก็ใส่ได้หมดนะครับผม รวมประกันทุกอย่างแล้วก็อยู่ 147,180 เยนตรงนี้นะครับก็มีวีซ่าเมื่อกี้พี่บอกลดอีก
There will be a series of right turning lanes.
5% ก็จะลดเป็น 6,000 กว่าเยนก็จะเหลือ 140,000 ต้นๆครับ ตอนนี้เราก็มาแวะจุดพักรถกันนะครับเดี๋ยวเข้าห้องน้ำหาของกินที่นี่แบบมันเกือบจะบ่ายโมงแล้วก็เลยเดี๋ยวหาอะไรกินตรงนี้ไปเลยครับแล้วก็เดี๋ยวไปถึงโกเทมบะจะได้แบบไม่ต้องไปหาอะไรกินแล้วอันนี้เราเข้ามากินใน food court กันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูร้านนี้กันครับมันเป็นแบบเมื่อกี้เห็นคนญี่ปุ่นกินเป็นข้าวหน้าต่างๆแล้วก็มีราดซุปด้วยน่ากินน่าลองดีฮะน่าจะสั่งเป็นเซตนี้ครับผมเหมือนเป็นเมนูแนะนำอ่ะมีสัญลักษณ์แปะไว้ด้วยข้าวหน้าซีฟู้ดหลายๆอย่างเพราะเมื่อกี้มาบอกว่าอยากกินคาราเกะเดี๋ยวสั่งให้แม่ด้วย <laughs> เขามีสอนวิธีกินอยู่ครับเขาบอกว่าให้กินกับน้ำจิ้มก่อนครึ่งหนึ่งแล้วค่อยเทซุปอีกครึ่งหนึ่ง โอ้น่ากินมากครับนี่ข้าวหน้านะฮะแล้วก็แบบมีอันนี้เป็นเหมือนปลาตากแห้งเนาะแล้วก็เป็นแบบปลาดิบเดี๋ยวใส่ซอสนี้ก่อนครึ่งหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวใส่ซุปอีกครึ่งหนึ่ง กินกับข้าว สดดีนะ แล้วก็ชอบวาซาบิแบบเนี้ย กินกับอันเนี้ยกับน้ำจิ้มซอสเขาที่เขาให้มาจะออกเค็มๆหน่อยแต่ว่าโอเคเลยอะอร่อยดี นี่มาหมดแล้วครับ ของป๊าป๊าเป็นราเมงนะฮะ มากับข้าวถ้วยเล็กด้วยมินิด้ง อันนี้เป็นอูด้งใช่ไหม มากับมินิด้งเหมือนกัน เฮ้ยนี่ก็น่ากิน ทุกอันมีมินิด้งทุกคนเลยอะมีถ้วยเล็กหมดเลย กินที่เหลือแบบใส่น้ำซุปนะฮะ นี่ ร้อนๆมันก็จะเหมือนเป็นข้าวต้มกินต่อได้นะครับ เรามา ซื้อเมลอนปังกันครับ เห็นน่ากินมาก เราแบบนี้ดีกว่าแบ่งกันได้ เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยไอติมโคเบโตะนะครับ นี่ ที่มันเป็นขนมนะครับ ชื่อดัง ของแบบทางฮอกไกโดนะฮะ ตอนนี้จอดรถเรียบร้อยอยู่ที่โกเทมบะนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังลงไปเดินเล่นที่ outlet กัน ก็ ตอนนี้หนาวขึ้นแล้ว ก็หลักๆที่นี่จะมี 3 โซนนะครับ เป็น East Side West Side แล้วก็เป็น Hill Side นะครับนี่ ก็แต่ละแบรนด์ก็จะมีแตกต่างกันนะครับ เดินเล่นดูได้เลย เฮ้ย คราวที่แล้วยังไม่เคยเห็น AMI Amy นี่มาเปิดเลย น่าจะเพิ่งมาครับ มาลองดู Acne คิดว่าเผื่อจะมีกางเกงยีนดู แต่แบบว่ามีแต่ของผู้หญิงครับ เอวแบบว่าเล็กมาก เสื้อเคนโซ สวยดีนะครับ นี่ราคาเหลือ จะ 19,000 เยน จากปกติ 29,700 โอเคเลย เรียบดีฮะ มีสีดำด้วย นี่อยู่ในแก๊ปนะครับ มาลองกางเกงยีน baggy ของแก๊ป สวยดีนะครับ ทรงโอเคเลย อันนี้ก็ตัวละ 9,900 เยน ลดอีก 40% ครับ ราคาดีมาก อันนี้อีกตัวจะ มีขาดข้างหนึ่งครับ แล้วก็กองกว่าหน่อย ราคาเท่ากันเลยฮะ นี่เราอยู่บรูคบาเตอร์นะครับ พาคุณพ่อมาลองกางเกงนี่
แต่มันก็ไม่ได้ยาวแบบกองเยอะขนาดนั้นนะ
อันนี้ก็เป็นแบรนด์ที่ไม่มีในไทยแล้วนะครับ Blue Butter จริงๆเสื้อผ้าดีนะครับ พวกแบบเสื้อเชิ้ตกางเกงอะไรพวกนี้คือแบบมาดูได้เลย เดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่ง East กันต่อนะครับ ที่จะมีพวก Polo Ralph ตอนนี้ก็ใบไม้เปลี่ยนสีเลยครับกำลังสวย เพราะว่าทำไมทุกคนถึง ยกกล้องหันมาทางนี้ระหว่างที่เราเดินกลับมา เพราะว่านี่ฟูจินะครับผม จริงๆใหญ่มาก โห สวยเลย โซนนี้ก็จะแบรนด์ street เป็นหลักนะครับ Nike Adidas Ralph Lauren New Balance Tommy พวกนี้ก็อยู่ฝั่ง East ตรงนี้หมดนะฮะนี่ลองแวะมัน New Balance นะครับ 530 ราคาโอเคเลยอย่างนี้ ไม่เคยเห็นสีขาวเลย 11,000 เท่านั้น มี 1906 ด้วยฮะ 990 V6 นะฮะ 991 หน้าหนาวนี่มืดเร็ว ตอนนี้ 4:45 ได้แล้วแบบมันพระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วอะคือตอนแรกคิดว่าจะไป LakeYamanaka ต่อ แล้วอาจจะแบบ ไปเดินแถวนั้นนิดนึงอะไรเงี้ยสงสัยต้องแบบเป็นพรุ่งนี้ตอนเช้าแทนแหละ เพราะวันนี้มันแบบจากตรงนี้ไปก็ประมาณ 40 นาทีครับผมก็น่าจะมืดแหละนี่นะครับผมบรรยากาศฟูจิด้านหลังก็เริ่มพระอาทิตย์ตกดินแล้วฮะเริ่มมืดๆแล้วนี่มี Vivienne Westwood ด้วยนะครับ จะมีพวกนาฬิกากับจิวเวลรี่อยู่บ้างนะครับผมก็จะประมาณ 30,000 กว่าเยนนะครับ ถ้าเป็นตุ้มหู
เป็นทางของเรา
นี่
แต่มันดูเก่าๆยังไงไม่รู้นะคะ
<laughs> เออเป็นแบบสไตล์นี่เป็นนักสะสมกระเป๋าจิ๋วของเรานะฮะ
ใส่อะไรไม่ได้เลย
ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ นี่เห็นฟูจิไหมครับ ตรงนี้ตอนนี้ขึ้นมา Hillside นะครับ เป็นโซนสุดท้ายที่จะมาเดินกันครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแต่งเป็นต้นคริสต์มาสแล้ว ที่บีมจะมีแบรนด์ Beam Heart นะครับ อันนี้เป็นแบบเสื้อขนเป็ด 26,000 เยน แบบราคาดูโอเคอยู่ สวยดีฮะ มีหลายแบบด้วย อันนี้ก็น่ารักดี อันนี้แค่เท่าไหร่เอง 14,000 เยนฮะ down jacket มีหลายแบบ แบบ hood นี่กลับมาลอง Kenzo อีกทีนะครับ ที่ดูไว้ตอนแรกก็ตรงนี้เป็น fleece นะครับ เป็นแบบเหมือนไม่ได้เป็นสกรีนด้วยก็สวยดี อันนี้จีน่าเขาแนะนำมาว่าตรงนี้ดู work นี่ครับประมาณ 21,000 เยนครับผมก็ดูโอเคอยู่ชอบเลยตรงนี้ ข้างหลังสกรีน KP จริงๆแล้วชอบคอนี้ตั้งแต่แบบช่วงต้นปีแล้ว ตอนแรกว่าจะซื้อแต่ยังไม่ได้ซื้อสุดท้ายเอ้ยมาเจอ outlet เฉยก็เลยเดี๋ยวลองดูครับ น่าจะโดนแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับ ตอนนี้ออกมาจาก outlet กันแล้วครับ ก็มืดหน่อยนะ ตอนนี้ <laughs> แสงสว่างมันน้อย เรากำลังไปที่พักแรกของเราคืนนี้อยู่ริมทะเลสาบยามานากาโกะนะครับ เดี๋ยวกำลังไปอยู่ประมาณใช้เวลาประมาณ 40 นาทีได้ อันนี้ด้วยความที่มืดเร็วมากเนาะ ตอนนี้คือ 6 โมงเย็นเองนะ แต่แบบ <laughs> เหมือนแบบ4 ทุ่ม 5 ทุ่มไปแล้วเรียบร้อย ก็ต้องขับระวังนิดนึง อาจจะมืดหน่อยแต่อันนี้เป็นที่พักเรานะครับ อันนี้มามืดแหละ โอเค นี่ อันนี้คือ host เขาก็มารับนะครับผม แล้วก็พาเข้าบ้าน ต้องโทรติดต่อไปเนาะ อันนี้คือตัวบ้าน น่ารักมาก ก็เมื่อกี้เจ้าของบ้านเขาอยู่บ้านใกล้ๆเนาะเราก็โทรไปหาเขาว่าเราถึงแล้วเขาก็จะ เดินมาหาเราเนาะแล้วก็เข้ามาแนะนำเราว่าบ้านมันเป็นอะไรมียังไงบ้างฟังก์ชันเป็นยังไงบ้างแล้วก็มาเช็กอินให้เรานิดหน่อยครับผมแล้วก็ให้กรอกข้อมูล คนที่มาด้วยกันรายละเอียดของคนที่มาตึ๊ดๆๆเสร็จเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวเขามารับพรุ่งนี้อีกทีก็เป็นอันเสร็จครับผมแล้วก็อันนี้เขาก็กลับไปแล้วก็เดี๋ยวเรา น่าจะเดินเล่นดูบ้านตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวออกไปหาอะไรกินกันนี้โซนแรกนะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับเมื่อกี้เขาโชว์วิธีการใช้เตาผิงไปแล้วแต่แบบยังไม่กล้าใช้อะ <laughs> ไม่เคยใช้เลยเนาะก็จะแบบบ้านก็จะแบบดู cozy หน่อยเนาะอันนี้โซนแรก แล้วก็มาเป็นโซนที่2ก็จะเป็นแบบว่าเป็นห้องครัวกับโต๊ะกินข้าวเนาะซึ่งอุปกรณ์ก็ค่อนข้างเยอะแหละเมื่อกี้แบบเขาพาดูแล้วตู้ยงตู้เย็นอุปกรณ์เครื่องหุงหม้อหุงข้าวไมโครเวฟ ไอตัวทำน้ำร้อนก็มีนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะมีที่นอนเล็กๆอยู่ตรงนี้เนาะอีกเตียงหนึ่งอันแรกอันนี้เป็นไฮไลท์เหมือนกันที่ชอบก็คือเขาโชว์วิธีการใช้งานตัวลำโพงด้วยเนาะลำโพงมันเท่มากเลยดูดิโอ้โหแล้วก็แบบว่าใช้ง่ายมากแค่ต่อ USB-C ก็ใช้ได้เลยเนาะเขาเซ็ตไว้แล้วอันนี้เป็นรถที่เขาตั้งโชว์ไว้ด้วยนะตอนนี้เหมือนอู่เขาเลย <laughs> เหมือนเป็นแบบ garage นิดๆตั้งอย่างนี้ในบ้านเลยครับอย่างเท่เลยนี่เป็นห้องนอนห้องแรกเนาะก็ดูแบบสว่างๆ cozy หน่อยนะฮะแต่ว่าตรงนี้น้อยเป็นห้องน้ำเนาะแต่ว่าที่อาบน้ำตู้นั้นนะมันเสียอยู่ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ห้องอาบน้ำห้องเดียวนะตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับอันนี้ก็คือมีระบบ heat floor นะเข้าไปเดินเข้าไปก็คืออุ่นเลยเนาะเขาบอกว่าอย่างเงี้ยเป็นทั้งบ้านเลยก็จะอุ่นทั้งบ้านเลยอยู่แล้วนะครับนี่ก็จะเป็นแบบพวกผ้าเขาจะเก็บไว้ตรงนี้เนาะเดี๋ยวไปดูข้างบนกันอีกทีนึง ข้างบนก็จะอันตรายนิดนึงเขาบอกว่าต้องระวังเนาะมันไม่ได้มีราวอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ชั้น2ห้องแรกก็จะเป็น ห้องกระจกเนาะก็จะมีแอร์เรียบร้อยนะครับแล้วก็ชั้น2ก็จะมีห้องนึงตรงนี้นะครับจะมี3เตียงนอนปึ๊บนี่1 2 3เตียงตรงนี้แต่ก็ไม่มีห้องน้ำอะไรนะครับก็นอนอย่างเดียวนะรู้สึกแบบ สไตล์มันแปลกดีนะ <laughs> แบบนี้บ้านนี้ก็ได้รีวิวดีอยู่นะครับผมที่ booking.com ที่เราได้มาเนาะได้ 9.4 นะชื่อ Garden Shed นะครับผมอยู่ที่LakeYamanaka นะครับตรงนี้ที่เราได้มาก็จะคืนละ 13,338 นะครับผม นี้เป็นโซนข้างนอกนะฮะก็จะแบบมีกองฟืนอยู่แล้วก็จะมีแบบเหมือนระเบียงนะนั่งชิลได้ ก็ตอนนี้ออกมาไปหาร้านอาหารกินนะครับร้านที่ไปชื่อโคซาคุนะครับเดี๋ยวลองไปดูว่า คนเยอะหรืออะไรยังไงไหมเมื่อกี้เขาก็ถามว่าจะไปกินร้านอะไรแล้วก็เปิดร้านนี้เขาบอกว่าอันนี้ก็ very local จนเขาไม่แน่ใจว่าจะชอบไม่ชอบนะเพราะมันแบบ Japanese มากๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเหมือนเป็นก๋วยเตี๋ยวอะครับ Japanese noodle ถึงแล้วนะครับโคซาคุที่เรามากันคือร้านนี้นะครับเขาบอกว่ามันเป็นโฮโตะ noodle restaurant นะครับรีวิวดีอยู่ นี่ก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับ ก็จะเป็นร้านนั่งกินแบบญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นเส้นเขานะ น่าจะเป็นเส้นแบบเนี้ย เส้นเหมือนเส้นใหญ่เลยอะแล้วก็จะเป็นแบบหม้อร้อนๆมาแบบนี้ เดี๋ยวลองดูว่า <laughs> สั่งอะไรกันดี น่าจะต่างกันพวกเนื้อพวกอะไรต่างๆ <laughs> มีเทมปุระด้วยน่ากิน สั่งไปนะครับ เขาแนะนำเป็นหมูอันนี้ก็เลยสั่งหมูเนี้ยไป2สั่งอันเนี้ย3ชิ้นไปที่หนึ่งแล้วก็สั่งอุนางิที่เป็นข้าวหน้าอุนางิไปถ้วยหนึ่งครับผม อันนี้เราสั่งอุนาจูไปนะครับที่หนึ่งแล้วก็เขาแนะนำเป็น pork เนาะก็เอาหมูเนี้ยมา2แล้วก็ เอาเทมปุระ3ชิ้นมา1เนาะแล้วก็มีปะปายเมื่อกี้ที่พีสั่งเพิ่มก็จะเป็นกิมจิแล้วก็จะมีเมนู à la carte อยู่ก็จะเอาปลาหมึกทอดไก่ทอดมากินด้วยครับ นี้บรรยากาศในร้านนะครับญี่ปุ่นมากๆเลย local หน่อยเขาปิด2ทุ่มนะครับตอนนี้ทุ่มจะครึ่งแล้วเขาเหมือนมา last order แหละอันนี้ก็มาแล้วนะครับหมู2ชามของเรา อันนี้ครับก๋วยเตี๋ยวที่บอกเป็นเส้นใหญ่ประมาณนี้แล้วก็มีปลาหมึกทอดแล้วก็กิมจินี่จะมีไก่ทอดมาด้วย นี่นะครับ เส้นมันก็แป้งหนาๆนะ หมูอะไรก็แบบเหมือนรสชาติปกติอาหารญี่ปุ่นที่เรากินกันน่ะแหละน้ำซุปก็ข้นๆแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงดีน้ำซุป ข้นๆแล้วแบบเพราะว่ามันจะมีส่วนผสมของพวกฟักทองด้วยแล้วก็มันด้วยอะไรที่มันติดมากับในหม้อด้วยอะครับก็เลยแบบว่าจะมีความข้นๆขุยๆนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่โดยรวมจริงๆกินได้นะก็สดชื่นดีอร่อยดีครับ
หรือว่าอันนี้เลยอะ
ร้อนๆกับอากาศเย็นๆโอเคเลย เนี่ยมันจะมีมันด้วยมีฟักทองด้วย มีผักแล้วก็แบบมีแครอทอะไรพวกนี้มาด้วยนะครับในหม้อ นี่เทมปุระนะครับน่ากินเหมือนกัน แล้วอูนาจูด้วย คุณแม่กินยากไหมใช้ได้ไหม
อร่อยมากค่ะ
เออโอเคพ่อแม่ผ่านนะครับแปลว่ารอดแล้วมื้อนี้ <laughs> ปลาไหลนี่
อร่อย
ซอสค่อนข้างถูกปากเลยแล้วก็ย่างมาหอมด้วยอันนี้คือโอเคเลยอะเอามากินกับพวกโฮโตนูโดลนี่รสชาติมันแบบตัดกันเลยอ่ะกุ้งเทมปุระเป็นไง คนนี้ชอบมากแต่ทอดมาดีนะหอมแล้วก็
เลิศมาก กุ้งเด้งดึง
กุ้งเด้งสดแล้วก็
ให้พี่กินแต่แป้ง
ไอซอสมันมาดีเหมือนกันเนาะซอสมันถูกปากเหมือนกันรสมันแบบถึงอะ
เหมือนไม่ได้ราดเยอะแต่ว่าเข้มข้นอะเรียกว่าอะไร
นี่อันนี้นะครับมื้อนี้เรา 9,180 เยนนะครับค่าเสียหายตอนนี้เรามาแวะเซเว่นก่อนเข้าบ้านกันนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่มีอาหารเช้าให้กินเราก็เลยแบบเมาซื้ออะไรที่มันแบบกินง่ายๆไปแช่ไปเก็บไว้ที่บ้านก่อนพรุ่งนี้จะได้กินตอนเช้าก่อนออกมาข้างนอกเลยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการมาเซเว่นนี่คือสวรรค์อย่างหนึ่งชัดๆหยิบไม่ถูกเลย <laughs> มันน่าลองน่ากินไปซะทุกอย่างขนาดนี้ นี่อันนี้เป็นเบียร์ที่โฆษณาว่าพอแกะข้างบนนะครับมันก็จะเปิดมาทั้งฝาเลยแล้วก็จะแบบมีฟองขึ้นมาเหมือน draft beer เลยอันนี้เคยลองไปครั้งที่แล้วแกะปุ๊บฟองฟอดเลยฮะ <laughs> เช็ดแทบไม่ทันอันนี้น่าจะเป็นอันที่เคยเห็นในพวกโซเชียลอยู่เหมือนหลักการเดียวกันเนาะเปิดมาทั้งฝาแต่ว่าข้างในเนี้ยมันก็จะแบบเป็น sparkling แล้วก็แบบว่ามีตัวเลมอนอยู่ข้างในด้วยเนาะแต่อันนี้น่าจะเป็นอันที่มีแอลกอฮอล์ครับ plain พวกอาหารสดนะครับ ข้าวต่างๆ แซนด์วิช นี่โอนิกิริเอาอันนี้ไปด้วยก็เป็นอีก item ที่มาแล้วก็ชอบซื้อกินนะครับ เหมือนกับเวลามาวันแรกๆมันแบบเข้าห้องน้ำแล้วมันไม่มา <laughs> ไม่อยากให้มันคาอยู่นานก็เลยแบบกินพวกยาคูพวกนี้เผื่อจะช่วยได้ด้วยครับ เราจะลองใช้เครื่องสมูทตี้กันนะครับ ก็คือซื้อสมูทตี้เราชอบก่อน แล้วก็ตีบาร์โค้ดนะ แล้วก็เปิด นี่ กดโอเคข้างบน ตึ๊บ
เอ้ย
นี่ก็จะเติมไซรัปเติมน้ำข้างในอย่างนี้
นะแบบเนียนนุ่ม
นี่ บลูเบอร์รี่ เนียนนุ่ม
ดูน่ากินนะ
เออ ดูดีดูดีดูดี เราเพิ่งกลับมาถึงบ้านแต่ความพีคคือ ตรงนั้นมีกวางอยู่ ทุกคนเห็นกวางไหม กวางยืนอยู่ <laughs> เข้ามาบ้านแล้วเจอกวาง น้อง ขอเข้าบ้านก่อนนะครับ เป็นผลประกอบการที่เตรียมไว้สำหรับพรุ่งนี้เช้านะครับ เมื่อกี้น้องกวางก็ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องดับไฟรถแล้วก็รอให้เขาเดินออกไป ตอนแรกถ้าเกิดว่าไม่ดับไฟเขาก็คงกลัวๆก็วันนี้น่าจะสุดเท่านี้แล้วครับ <laughs> หมดพลังกันหมดแล้ววันนี้ยมเจอกันพรุ่งนี้ครับที่ LakeYamanaka